สวัสดีค่ะ เราจิอากิ วันนี้เรามาพบกับเกม The Ice Cream Culprit คนร้ายในคดีไอติม เราต้องหาว่าใครเป็นคนร้ายที่กินไอติมของแฟนเรา girlfriend เห็นเขาว่างั้น แต่ไม่รู้ทำไมเลยเราคิดว่าบางทีเจ้าตัวอาจจะกินเองนั่นแหละ แต่ว่าถ้าอยู่กับแฟนกันสองคนมันก็ต้องมีคนใดคนหนึ่งนั่นแหละนะ เห็นว่าเกมนี้มันมีอยู่หลาย ending อยู่นะ มีหลายโหมดด้วย มี2โหมด นับว่าหลายได้เปล่าเอาล่ะ เรามาเริ่มหาตัวคนร้ายกัน ความจริงก็คือคุณกินไอติมเข้าไปหรือว่าเธอกินไอติมเข้าไป เธอนั่นแหละ อ๋อ สองโหมดก็คือแบบนี้สินะ แบบให้เราเลือกไว้ก่อน เฮ้ยในที่สุดก็ได้กลับบ้าน วันนี้นี่มันเหนื่อยจริงๆ ได้เวลาชิลแล้ว อะไรเลยเนี่ย ทำไมมันรกได้ขนาดนี้ แล้วแฟนฉันอยู่ไหน อ๋อ แฟนฉันอยู่นั่นไง ฉันจำใบหน้าแบบนั้นได้ดีเลย สงสัยจังว่าเกิดอะไรขึ้นนะ นี่แฟนจ๋า ช่วยอะไรฉันหน่อยได้ไหม ฮะ ฉันค่อนข้างยุ่งอยู่นิดหน่อยนะ เออ ได้สิ อยากให้ช่วยอะไรเหรอ เย้ เธอเนี่ยพึ่งพาได้เสมอเลยนะ ก็ถ้าจะให้ช่วยก็ไม่ได้เสียหายอะไรตรงไหนนี่ คือว่านะ ฉันใช้เวลาตั้งหลายชั่วโมงในการหาไอติม Limited Edition Super Spicy Sour Strawberry น่ะ โอ้โห รู้ไหมว่ามันอยู่ที่ไหนอ่ะ ก็ไม่รู้สินะ หรือว่าที่ร้านค้าก็น่าจะมีนะ ฮ่าฮ่าตลกตายแหละ นี่มันแปลกไปแล้วนะ ฉันสาบานได้เลยว่าก่อนหน้านี้ฉันยังเห็นอยู่ง่ะ เนี่ยมันเคยอยู่ตรงเนี้ย ลองเช็คดูอีกทีดีกว่า ไอติมนั่นน่ะเหรอ อ๋อ มันอาจจะไม่เข้าท่าถ้าจะให้พูดแบบนี้ แต่ทำไมยายนี่ถึงไม่ซื้อไอติมรสตามปกติมาล่ะ รสนิยมของแม่คุณนี่ก็ทำให้ฉันประทับใจทึ่งจริงๆ แต่เธอก็แปลกนิดหน่อยนะ หาไม่เจอ โอเอนะ มานี่มา มันก็แค่ไอติมน่ะ ซื้อใหม่ก็ได้ ซื้อใหม่ก็ได้น่ะ จะใจร้ายไปไหม ก็แค่ไอติมเหรอ พูดมาได้ยังไงอ่ะ มันเป็น limited edition นะ กินเข้าไปก็เหมือนกันหมดนั่นแหละ มีแต่คนที่โชคดีเท่านั้นที่จะได้รับรสชาติอันแสน exclusive แบบนั้น และพวกเราก็คือหนึ่งในนั้น เธอจำได้ไหมล่ะ พวกเราได้กล่องนั้นเป็นกล่องสุดท้ายเลยนะ ก่อนที่จะมีคนหยิบมันไปได้อะ พวกเราเนี่ยโชคดีจริงๆเลยเนาะ <laughs> ลองดูในช่องแช่อีกทีดีกว่า ก็ลองดูในถังขยะดูสิว่ามันมีซองอยู่หรือเปล่า เธอลืมไปว่าตัวเองกินไปแล้วหรือเปล่า หรือว่า ไอติมนั่นก็ไม่ได้ดูน่าอร่อยขนาดนั้นหรอกนะ ยังมีไอติมรสอื่นที่อร่อยกว่านี้อีก ฮะ แน่นอนว่าฉันไม่ได้กินนะ เธอน่ะขี้ลืมตลอดอยู่แล้วล่ะ เพราะงั้นมันก็ยากที่จะโน้มน้าวใจเธอว่าเธอไม่เคยกิน ไอติมของฉัน อุตส่าห์ตั้งตารอจะกินอยู่แล้วเชียวอ่ะ เฮ้ย ช่วงเวลายามเย็นที่ฉันจะได้ผ่อนคลาย พังไม่เป็นท่าเลย แฟนของฉันก็แต่ร้องไห้ และในบ้านก็รกไปหมด เดี๋ยวคงต้องทำความสะอาดทีหลังแล้วล่ะ อยากไปร้านวัฟเฟิลหน่อยไหม อันนี้กล้วยนะ เอาวะไปร้านวัฟเฟิลไหม วัฟเฟิลเหรอ ก็ถ้าไปที่ร้านวัฟเฟิลก็จะได้กินไอติมหลายๆแบบเลยไง จะมี Limited Edition Super Spicy Sauce Strawberry อยู่ด้วยหรือเปล่า ฉันไม่คิดว่างั้นนะ เธอรู้ไหม ไอติมบ้านๆน่ะ จะเอามาเทียบฉัน เอามาแทนที่กับไอศครีม Limited Edition ไม่ได้นะ นี่แฟนจ๋า เธอรู้เรื่องนั้นใช่ไหม เยี่ยม ดูท่าทางว่าจะไม่ได้ผล เฮ้ย อะไรเหรอ นี่ฉันกินมันเข้าไปแล้วลืมรสชาติของมันไปจริงๆเหรอ ก็คงงั้นมั้ง ไม่เป็นไรหรอกนะ อันที่จริงแล้วนะ มันก็ไม่ได้ดูน่าอร่อยขนาดนั้นหรอก ไปเถอะ ไปร้านวัฟเฟิลแล้วก็ไปกินอะไรอร่อยๆดีกว่า Ending ที่3 เธอยอมรับว่าเธอกินมันเข้าไป และทุกอย่างก็เป็นไปได้ด้วยดี Ending โอ้ มา นี่เอาจริงเหรอ ต่อให้กอดมากแค่ไหนหรือมอบความรักให้มากแค่ไหน มันจะแก้ไขเรื่องนี้ได้หรือไง อย่าเชียว โอ้ย อันนั้นก็บ่น อันนี้ก็บ่น เดี๋ยวนะ หรือว่าเธอจะ กินมันเข้าไปใช่ไหม ฉันไม่ได้กินนะ ถ้าฉันเป็นคนประเภทเดียวกันกับเธอนะ เมื่อคืนนี้ฉันก็อาจจะกินไปแล้ว ฉันไม่ได้กิน ก็ได้สินะ ก็ตอนที่เราไปซื้อกันน่ะ เธอทำท่าแหยงไอติมนั่นขนาดนั้นน่ะ เพราะงั้นไม่มีทางที่เธอจะกินเข้าไปหรอก ไม่มีใครเขาคิดอยากจะอร่อยอร่อยไปกับไอติมรสชาติแปลกประหลาดนั่นหรอก เดี๋ยวนะ พอมาคิดดูแล้วยีนี่ก็พิลึกอยู่เหมือนกันนะ อ่ะนี่กล้วย ฮะ อ่ะขอบคุณนะอ้าว อารมณ์ดีซะงั้น นี่อาจจะแก้ขัดได้แค่ชั่วคราวแต่ว่ามันก็น่าจะมากพอให้เธอหุบปากไปตอนนี้นะ เอาล่ะทีนี้ก็รีแลกซ์ได้หน่อยละ อร่อยอ่ะหวาน ดีใจที่ได้ยินแบบนั้นนะ เอาล่ะได้เวลาของ Limited Edition Super Spicy and Sour Strawberry ของฉันแล้ว เอ๊ะเดี๋ยวนะ โอ้โอ นี่พยายามเบี่ยงเบนความสนใจใช่ไหมแฟนจ๋า ไม่มีทางเลือกอื่นแล้วนะ ฉันคิดว่ามันน่าจะเป็นตัวแทนที่ดี ก็มันไม่มีตัวเลือกอื่นนี่นา ทำแบบนั้นไม่ได้ผลหรอกนะ โอเค เฮ้ยอะไรอีก เหมือนเดิม ต้องลองตั้งแต่ ถ้าทำให้หลอด เทวดานี่เต็มจะเป็นยังไงนะ ไม่รู้สิ แน่ใจนะ ก็เธอน่ะทำความสะอาดตู้แช่เย็นไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่นาคิดว่านะ สุดท้ายก็เหมือนกันสินะ ขอแค่มันเป็นมีหลอด หลอดเทวดาอยู่มันก็โอเคประมาณนั้น ต้องการอะไรฉันยุ่งอยู่นะ นะ โอ้ยทำหน้าน่ารักแบบนั้นจะให้ปฏิเสธได้ยังไงกัน ที่ร้านก็น่าจะมีอยู่นะ ฮ่าตลกตายแหละ ก็แค่ไอติมเอง ไอติมนั่นก็ไม่ได้ดูน่าอร่อยขนาดนั้นนะ เธอจะรู้ได้ยังไงกันล่ะ เธอทำอะไรกับไอติมของฉันหรือเปล่า เธอกินเข้าไปหรือเปล่า กินหรือเปล่า ฉันคิดว่าเธอน่าจะลองถามตัวเองนะ แม่ถ้าเป็นไปได้ฉันก็อยากจะลองกินดูนะเผื่อว่าฉันจะบอกรสชาติที่มันแสนพิลึกได้ ลองถามตัวเองก่อนไหม ฉันเองก็จำไม่ได้เหมือนกันว่ากินหรือเปล่านะ ก็นะเธอน่ะมักจะชอบทำอะไรหลายๆอย่างตอนที่เธอ เมาหรือเปล่า เดี๋ยวสิ เดี๋ยวฉันจะลองค้นดูในถังขยะดูนะอาจจะเจออะไร ก็ขอให้โชคดีเจอแล้วกัน เพราะว่าเมื่อเช้านี้ฉันเอาถังขยะไปทิ้งแล้วหลังจากที่เมื่อคืนมันรกไปหมด ไอติมบ้านๆมาแทนที่ไม่ได้ เยี่ยมไม่ได้ผล แฟนจ๋า เธอนี่มันโลภมากจริงๆอะ ต้องให้ฉันพูดอยู่กี่ครั้งเนี่ย บอกแล้วไงว่าไม่ได้กิน เธอก็รู้นี่ว่าฉันน่ะไม่ชอบคนโกหก ไม่มีทางหรอกที่ฉันจะกินและลืมได้อะ ก็เมื่อคืนนี้เธอเมาจริงๆนี่ เฮ้ย ฉันจะไปข้างนอกแล้ว เดี๋ยวสิ ไอ้แล้วก็ไปอย่างนั้น ถ้ายายนั่นหิวก็คงจะกลับมาเองแหละ ไม่มีเรื่องอะไรให้ต้องกังวลใช่ไหมล่ะ Ending ที่ 4 เธอกล่าวหาว่าคุณกิน บางทีมันอาจจะเป็นความผิดของคุณ เอาล่ะ ฉันกินเข้าไปเองแหละ ในที่สุดก็กลับถึงบ้าน ได้เวลาชิล มีอะไรเหรอ ฉันจะสารภาพกับเธอไปเลยก็ได้นะ แต่ว่าพอมองหน้านั้นแล้วฉันพูดไม่ออก ไม่รู้สินะ หรือว่า ที่ร้านน่าจะมีแหละ รสชาติมันแบบบรรลัยมากเลยนะ มันทำให้ฉันรู้สึกเจ็บคอไปหมดเลยเมื่อตลอดทั้งวันอะ รสนิยมของยายนี่น่าประทับใจแท้ ฉันดีใจสำหรับคนที่ไม่ได้ซื้อไปนะ น่ายินดีกับคอของพวกเขาหรือเธอ โชคดีชะมัด มันเป็น Limited Edition ด้วยเหตุผลดีๆบางอย่างนั่นแหละ ก็คือรสมันห่วยแตก ถ้าอย่างนั้นฉันก็อยากจะลองอ่ะ ดูเหมือนว่ายายนั่นจะไม่ได้สนใจเลยนะว่าฉันได้พูดอะไรไปสินะ ไม่ได้รู้ตัวเลยว่าเราสารภาพไปกึ่งหนึ่ง ไปวัฟเฟิลไหมจ๊ะ อ่ะ ฉันรู้ล่ะ เธอน่ะ เป็นคนกินจริงๆใช่ไหมล่ะ เจ้าจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ เดี๋ยวสิ เราคงไม่ต้องมาเสียเวลาขนาดนี้หรอก ถ้าเกิดว่าเธอบอกฉันตั้งแต่เนิ่นๆน่ะ ก็พยายามจะบอกอยู่นะแต่ว่า หอนี่ขนาดนี้ยังมาหาข้ออ้างอีกเหรอ เฮ้ย กระผมขอโทษนะครับที่กินไอติมของเธอไป พูดจริงๆนะ เสียใจจริงๆ ก็คงจะมีเหตุผลแหละที่ยายนี่คงไม่มีทางเข้าใจ เอาเถอะ ทีนี้พาฉันไปร้านวัฟเฟิลได้แล้ว เดี๋ยวจะต้องเอาไอติมสกู๊ปใหญ่ๆเลย ไม่ใช่ว่าพยายามลดน้ำหนักอยู่แล้วจ้ะ โนโห คุณโดนจับได้ และนั่นคือสิ่งที่คุณได้รับจากการแย่งของคนอื่นเขากิน ลืมหรือเปล่าว่ากินไป ไม่ได้ลืมนะ อ่ะคราวนี้ เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนละ ฉันคิดว่าฉันอาจจะกินไปก็ได้นะ ก็ไม่ใช่ว่าเรื่องนี้เป็นครั้งแรกที่เกิดขึ้นนี่เนาะ จริงด้วย ว้าว ตกหลุมพรางซะแล้ว เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้น พาฉันไปร้านวัฟเฟิลทีสิ อยากกินไอติมอ่ะ ไม่ใช่ว่าลดน้ำหนักอยู่เหรอ Ending ที่1 เธอไม่มีวันได้รับรู้ ก็ดีแล้วสำหรับคุณ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเกม The Ice Cream Culprit ก็เป็นเกมง่ายๆ สบายๆ แต่ว่าวิธีเอาตัวรอดนี้มันก็แอบลำบากนิดนึง เพราะว่า ก็ต้องพยายามทำให้เจ้าตัวคิดว่าตัวเองเป็นคนกินเข้าไปสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชม ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย อยากกินไอติมเหมือนกันแฮะ